คันนี้เป็นรถที่มีตำนานเนาะ Ranger ปี สองพันสิบสอง
ครับใช่
สิบสอง ปีแล้ว
ครับ
อ่ะ
อันนี้เป็นล้อตัวใหม่ของผมเลยชื่อว่าซีซ่า
ซีซ่าประกอบกับยาง Lenso RTX ตัวนี้
อืม
มีผลิตแล้วนะครับ ก็คือ สามสิบห้าคูณสิบสองจุดห้า อาร์ สิบแปด ก็มีกันชนหน้าเป็นงาน custom จากแบรนด์ Crazy Mania นะครับ ไฟสปอตไลท์นี่ก็แบรนด์ Crazy Mania เป็น winch ของ Crazy Mania เหมือนกันเป็น winch หน้า เนี่ยเรา custom อยู่ที่ แปดหมื่น บาท คือเป็นชุด rack มอเตอร์ไซค์อันนี้สามารถติดตั้งเสริมได้
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับพี่ปัง
อ่าสวัสดีครับ ผมทพัฒน์นะครับ จากกลุ่ม Black Wheel ครับผม
แบ็ควิวคือกลุ่มอะไรครับพี่
Black Wheel เราเป็นกลุ่ม car club เนี่ยที่ตั้งขึ้นมาได้ประมาณ สิบ ปีละ ตอนนี้ก็หลักๆของกลุ่มเราเนี่ยก็คือจะพบปะสังสรรค์ทำกิจกรรมเพื่อสังคม
ครับ ครับ
แล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับรถยนต์แนวออฟโรดเนี่ยแหละครับพี่เปา
เพื่อนๆที่สนใจก็สามารถถามในกลุ่มสอบถามเข้าไปในกลุ่มได้
อ่าใช
อยากเข้าใน่กลุ่มก็สามารถลองติดต่อเข้าไปในกลุ่มได้
ถูกต้องครับก็คือสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจเกี่ยวกับกลุ่ม
ครับ
Black Wheel นะครับก็ไม่จำเป็นจะต้องขับรถออฟโรดหรือว่าไม่จำเป็นจะต้องใช้รถกระบะ
ครับ
ใช้รถประเภทใดรุ่นใดก็ได้ ก็สามารถเข้ามาในกลุ่มได้มาสอบถามเกี่ยวกับถ้าจะออกรถใหม่หรือจะไปแคมปิ้งที่ไหน
ครับ ครับ
หรือเกี่ยวกับรถยนต์ได้ทุกประเภทนะครับ ก็จะมีสมาชิกที่มีความรู้ในแต่ละด้านเนี่ยเข้ามาช่วยให้ความรู้ให้ตอบคำถาม
อืม ครับ
ในสิ่งที่สงสัยได้
ข้างหลังของพี่เลย
อ่า
คือรถอะไรครับพี่
คันนี้เป็นรถที่มีตำนานเนาะ Ranger ปี สองพันสิบสองปีนี้ก็
ครับ
สองพันยี่สิบสี่ แล้ว สิบสอง
ใช่
ปีแล้ว
ครับ
ตัวนี้ Ranger ก็ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านการแต่งมาค่อนข้างเยอะ โอเค
งั้นผมขอเริ่มที่ล้อก่อน
อ่ะ
อันนี้เป็นล้อตัวใหม่ของผมเลยชื่อว่าซีซ่า
ซีซ่าอย่างตัวนี้เป็นล้อของ Lenso ที่
ครับ
อยู่คู่กับประเทศไทยมานานถึง สามสิบ ปีแล้ว หลังๆมาเนี่ย Lenso ก็มีการปรับเปลี่ยนแบบของ Mac Off Road ค่อนข้างเยอะ
อืม เพราะว่าอย่างหนึ่งเลยเนี่ยต้องให้เหมือนทันสมัยตัวเนี้ยพี่ปังมันจะมีอยู่สองสีมีสีดำกับสีเทา
เนี่ย ที่ อ่ามีสีอะไรบ้างครับ เป็นสีเทากัน
ถูกต้องครับพี่
ที่แบบปกติเมื่อก่อนเราเจอแต่เจอสีดำด้านดำเงา
ใช่
อันนี้เป็นสีใหม่เอ๊ะตัวนี้มีขอบเท่าไหร่บ้างเอ่ย
ผม ขอบตัวนี้ก็จะมีขอบสิบเจ็ด สิบแปด ยี่สิบครับ
อ่า ก็เหมาะกับสายออฟโรดสิบเจ็ดสิบแปด
ถูกต้องครับ
ยี่สิบ อันนี้พี่เลือกเป็น สิบแปดสีเทากันนี่
ครับผม
ลายซีซ่า ลายจะค่อนข้างดู modern ทันสมัยนะครับ
อ่า ดูดูตรงก้านนะครับพี่พี่ปังมันจะเป็นก้านที่เป็นสไตล์
อ่า อ่า
สปอร์ตคลาสสิก
สปอร์ตคลาสสิกล้างทำความสะอาดง่าย
ครับผม
แล้วก็ดูมี layer นะครับตัวนี้
ครับ
แล้วก็ตัวขอบเนี่ย ขอบดูแตกต่างแปลกตา เพราะปกติแม็กทั่วไปขอบก็จะเรียบๆไม่ได้มีการตกแต่งอะไร
ครับ ครับ
ดูมีความพิเศษขึ้นมา
มันจะดูมีมิติ
อ่าใช่
สำหรับสไตล์ออฟโรด
ใช่แล้วก็จุดเด่นของแบรนด์
ครับผม
Lenso เนี่ยก็คือไม่ซ้ำใครไม่เหมือนใคร
ครับ
เป็นจุดเด่นของตัวเขาเอง
ครับผม
พี่เลือกประกอบกับยาง Lenso RTX ตัวนี้
อืมครับผม
ซึ่งเป็นไซส์ที่มีผลิตแล้วนะครับ ก็คือ สามสิบห้าคูณสิบสองจุดห้า อาร์ สิบแปด ซึ่งพี่ค่อนข้างชอบในความอ้วนในหน้ายางที่กว้าง
อืม
แล้วก็ความสูงที่มันพอดีกับรถพี่เพราะพี่ยกข้างหน้าถึงสามนิ้ว
ยกสามนิ้วเลยเหรอครับ
อ่าใช่ครับ มันก็เลยทำให้เราใส่
อ๋อผมก็ว่าทำไมใส่ยางสามห้าไม่ติดยางอาร์ที
อ่าใช่ครับ
เอ็กซ์ เนี่ยพี่พี่ปังมันมีดียังไง
อย่างที่พี่เลือกยางเป็นยาง
อ่ะ
อาร์ ที เอ็กซ์ เนี่ยยาง อาร์ ที เนี่ยมันจะอยู่ช่องว่างระหว่างตัว All Terrain กับตัว
ครับ
Mud Terrain
อืม
ซึ่งดอกยางเนี่ยมันจะสูงกว่า All Terrain แต่ไม่ลึกเท่า Mud Terrain
ครับ
มันจะอยู่กึ่งกลางทำให้เวลาเราเลือกใช้รถเนี่ยอย่างของพี่เนี่ยคันนี้พี่ใช้ชีวิตประจำวันด้วย แล้วก็ออกลุยด้วย
ครับอ่ะ
ถ้าเราไปใส่ยาง mud แล้วใช้ชีวิตประจำวันก็จะเสียงดังเกินไป
ครับ ครับ
หรือถ้า All Terrain เนี่ยเราใช้เนี่ยบางทีมันยังไม่สุดมันยังไปในพื้นที่ที่เรา ทุรกันดารหรือเป็นในพื้นที่ที่ต้องตะลุยตะกุยมากกว่าเดิม ก็เลยเลือกเป็น
ครับ
อาร์ ที เอ็กซ์ ซึ่งจุดเด่นเนี่ยจะเห็นว่าดอกยางเนี่ยจะค่อนข้างลึกแล้วก็มีแก้มยางเนี่ยที่เวลาโดนโคลนหรือโดนอะไรเนี่ยมันสลัดออกง่าย
ผม อืม
ก็เป็นจุดเด่นของ อาร์ ที เอ็กซ์ ที่พี่เลือกใส่ตัวนี้ครับ
โอเคขอบคุณครับมาที่รถเลยครับพี่ปัง <laughs> เริ่มจากด้านหน้าครับพี่ปังคันนี้ทำเป็น
อ่า ตรงนี้เนาะ
Ford ที หก ทำอะไรไปบ้างครับ
ตัวนี้เป็น Ford ที หก นะครับ ก็มีกันชนหน้าเป็นงาน custom จากแบรนด์ Crazy Mania นะครับ ไฟสปอตไลท์นี่ก็แบรนด์ Crazy Mania อ่าอย่างปกติเราเข้าป่าหรือว่าเราเดินทางในพื้นที่ที่ไม่ได้มีไฟส่องสว่าง
ครับ
ตัวไฟตัวนี้ก็จะช่วยในการส่องสว่างให้เราแต่ก็จะพยายามไม่ไปเปิดใส่หน้าคนขับรถขับผ่านไปผ่านมาก็เราก็เคารพกฎจราจร
ครับ ครับผม
แล้วก็จะมี winch ตัวนี้ครับ เป็น winch ของ Crazy Mania เหมือนกันเป็น winch หน้า
ครับ
ตัวนี้เราก็ติดตั้งไว้เผื่อว่าเกิดเหตุฉุกเฉิน
อืม
เราไปติดลมหรือเพื่อนเราที่ไปด้วยกันเกิดติดลมหรือว่าจำเป็นต้องใช้เนี่ยตัวนี้ก็สามารถ support ช่วยดึงได้อ่าจะซ่อนไว้ข้างในจะอยู่ข้างในนี้นะครับ
ครับผม
แล้วก็มีไฟบาร์ด้านล่างที่ไว้ส่องพื้นอีก
ฝาโปร่งนี่มันเขาเรียกว่าแบบไหนเนี่ยพี่
ฝากระโปรงเนี่ยจริงๆมันก็เป็นฝาทั่วไปที่ไปติดเขาเรียกว่าสกู๊ปเพิ่ม
ครับ ครับพี่
พอติดเสร็จไปพ่นเรียกว่าพ่นลาย X อ่าพ่นให้มันเป็นสีดำเขาเรียกดำระเบิดใช่ไหมคู่กับกระจังหน้าเนี่ย
อืม อ๋อ
อ่ามันจะมีความแข็งมากขึ้นกว่าเดิม จุดเด่นของมันก็คือ ก่อนหน้านี้มันเป็นสีธรรมดาแล้วมันอาจจะแบบสีซีดร่อนได้พอพ่นนี้ไม่ต้องห่วง
ครับ
มันอยู่ยาวนานทนทานครับ
อืมเวลาเข้าป่าเจออะไรเกี่ยวเกิดมันก็แบบไอ้นี่ด้วย
อ่าใช่ทำความสะอาดง่ายแล้วก็โดดเด่นเป็นความชอบส่วนบุคคลแล้วกันอ่าอ่าอันนี้จะเป็นส่วนของกันชนหน้าส่วนด้านหน้าของรถคันนี้ครับ
ครับ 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 ครับครับ
อย่างคันนี้พี่ใส่กันชนเหล็กนะครับ ข้างหน้าจะค่อนข้างหนักนิดนึงเลยจะต้องมีการยกเพิ่มขึ้น
ครับ
พี่ก็เลยใช้ชุดยกจาก Iron Man เป็นชุดโฟมเซลโปจับคู่กับสปริงของ Iron Man แล้วก็ปีกนกของจากร้าน Sensei Auto ตัวนี้ยกหน้า
ครับ
สาม นิ้วครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของบันไดข้าง ถ้าใครขับรถ ที หก Ford เดิมๆเนี่ยบันไดข้างจะค่อนข้างเล็กเนาะ
ครับพี่
เหยียบขึ้นลำบาก ก็นี้มีการ custom จากแบรนด์ Nava Ranger ก็ทำให้พื้นเหยียบเนี่ยมันเหยียบได้
อืม
มากกว่าเดิมบางทีเราไปเนี่ยมีลูกด้วยมี
คือ
ภรรยาเขาก็ขึ้นลำบากก็ตัวนี้ก็
ครับ
support ในการเหยียบขึ้นป้องกันความปลอดภัยด้วยครับ
ครับผม
อ่ะ
ข้างบนครับพี่นี่
ข้างบนข้างบนนี่ข้างบนทั้งเซตเนี่ยของ Canopy ตัวเนี้ย ก็คือจะเป็นของ Crazy Mania ที่ custom ขึ้นมาก็จะมีตัวข้างหลังนี้ตัวหลังคา อ่ะแล้วก็ตัวนี้เวลาเราออกเดินทางไป ในพื้นที่ที่ค่อนข้างทุรกันดารเนี่ยก็จะติดตัวนี้ไป Diff Jack ตัวนี้จะเป็นของแบรนด์ Iron Man นะครับ Diff Jack แต่ตัวใส่เนี่ยพี่ใส่เป็นของ เอ อาร์ บี
ครับ
อ่าก็ combo กันนิดนึงระหว่างสองแบรนด์นะครับถัดออกมาก็เป็นเต็นท์หลังคา เพราะบางทีเดี๋ยวนี้เต็นท์สายแคมปิ้งกำลังมา
ครับ ครับ
ซึ่งเราก็มีทั้งนอนพื้นด้วยหรือบางทีในพื้นที่ที่แบบอย่างพื้นหินอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
นอนแล้วมันปวดหลังกางตัวนี้ดีกว่าครับ อันนี้จากแบรนด์ Camping Tent
ครับ
ใส่ลงไปเลยปุ๊บเวลาเราไปไหนจอดรถเปิดเต็นท์กางมันก็สะดวกสบายมากขึ้นนะครับไหนๆเราทำรถมาแล้วก็ให้การนอนของเราเนี่ยมันติดกับรถไปเลย
อืม อืม ครับ
อันนี้ก็จะเป็นเหมือนที่ใส่ของของเราแล้วกันมีการเก็บยางอะไหล่หรือว่าเวลาเราไปแคมปิ้งหรือไปเดินทางเนี่ยก็จะใส่สัมภาระลงไปในนี้ได้เลยซึ่งปกติถ้ารถกระบะทั่วไปเนี่ยก็จะใส่ได้แค่เต็มกระบะตรงนี้แล้วก็ปิดอาจจะมี
ครับ ครับ อืมครับ
roller lid ปิดหรือบางทีไม่ปิดก็อาจจะปลิวอะไรเงี้ย
ครับ
ตัวนี้เราเป็นการ modify ขึ้นมาปลอดภัยด้วย แล้วก็เพิ่มพื้นที่เก็บได้มากด้วย
ไอ้ตู้แบบเนี้ยแพงไหมพี่
ตู้อย่างนี้ทั้งชุดเนี่ยเรา custom อยู่ที่ แปดหมื่น บาทก็คือรวมทั้งตรงนี้ครับ
ครับ
อยู่ที่ แปดหมื่น บาททั้งหมดอ่ะอย่างด้านหลังเนี่ยพี่ก็ติดตั้งเสริมก็คือเป็นชุด rack มอเตอร์ไซค์อันนี้สามารถติดตั้งเสริมได้ต่อเป็นชุด rack มอเตอร์ไซค์
อ่าเคยเห็นพี่หนึ่งเขาขนมอเตอร์ไซค์ไอ้คันเล็กๆของเขาอะ
อ่าตัว มังกี้มังกี้อ่าซึ่งบางทีเราไปทริปที่กางเต็นท์เนี่ยพื้นที่ที่เรากางกับห้องน้ำมันค่อนข้างไกลกันเราก็เลยมีมอเตอร์ไซค์เนี่ยเพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทางบางทีขับมอเตอร์ไซค์ไปห้องน้ำมันก็สะดวกกว่าเดินเนาะอ่ะ
อ่าอ่าอ่า อ๋อ ครับ อืมใช่
หรือบางทีเต็นท์เราเนี่ยกางลงพื้นแล้วมันเคลื่อนรถไม่ได้แล้วอยากจะออกไปซื้อของด้านนอกหรือ
อ่าอ่า อ๋ออ่า
ไป
ครับ
พื้นที่ใกล้เคียงก็เอามอเตอร์ไซค์เนี่ยไปด้วยอย่างน้อยมันก็ยังไปได้
ใช่ ครับ
ข้างหลังก็มีเสริม winch ตัวนี้นะครับเป็น winch
อ๋อ
อ่าเป็น winch หลอกซ่อนไว้ตรงนี้นะครับ
ซ่อนไว้ตรงนี้อ่า
ก็คอนเซปต์เดิมเอาไว้ฉุกเฉิน
ครับ
มีไว้ไม่ได้ใช้ดีกว่าจะใช้แล้วไม่มี
โอเค
อ่านี่เลยแล้วก็มีตัวหัวลากหัวบอลนะครับ
ครับ
แล้วก็มีเท้าเหยียบขึ้น ทั้งหมดเนี่ยเป็นเซตของ Crazy Mania ที่เรา
ครับ
ดี ไอ วาย ขึ้นมา แต่ก็ติดตามร้านได้สั่งได้หมดนะครับ
สามารถ custom ได้
custom ได้อ่าอย่างตัวนี้ก็เป็นตอบโจทย์ที่เวลาเราคนขึ้นกระบะสูงๆเนี่ยเราจะขึ้นเนี่ยเหยียบนี่ก็
ครับ อ่า
มันก็ไม่ได้ก็มีตัว
อ๋ออ่าครับ
step นี้เพิ่มขึ้นมาให้
ครับ
ต่อมาก็จะเป็นด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้ก็จะมีตัว awning ตัว awning ก็คือกันสาดที่เวลาเราไปจอดรถปุ๊บเรากางเต็นท์ไปฝั่งนู้นบันไดขึ้นฝั่งนู้น
ครับ
อันนี้ก็เป็นกันสาดยื่นออกมาประมาณ
ไว้ให้นั่งตรงนี้ได้อ่า
นั่งตรงนี้เพื่อบางทีจิบกาแฟหรือนั่งคุยกันนั่งดื่ม
ครับ
นั่งพบปะสังสรรค์เนี่ย
อืม
บางทีอย่างร้อนๆอย่างเงี้ยเราไปหาที่ร่มไม่ได้เลยเราก็กางอันนี้ออกมา
ครับ
อันนี้ก็เป็นรวมๆของรถคันนี้ที่มีการตกแต่งเพิ่มเติมในรอบ สิบสอง ปีของรถคันนี้ก็ตอนนี้โมเดลเป็นประมาณนี้ครับนะ
ครับ โอเค ก็เดี๋ยวก่อนจบนะพี่ปังผมขอสรุปก่อนว่าล้อตัวเนี้ยชื่อว่าซีซ่า
ซีซ่า Lenso ซีซ่า
ครับผม
มีทั้งหมดสองสี
สองสีก็มีสีดำกับสีเทา
อ่า มีกี่ขอบนะครับ
มีขอบสิบเจ็ดครับก็จะเป็นกว้างเก้าออฟสิบสอง
สิบเจ็ดคูณเก้า off off บวกสิบสอง
ถูกต้องครับแล้วก็ขอบสิบแปด
สิบ อ่า
ก็จะเป็นกว้างเก้าเหมือนกันออฟศูนย์กับออฟสิบสอง
วางเก้า off ศูนย์ off สิบสอง
ครับผม
โอ้สเปคน่าสนใจนะเนี่ยอ่ะแล้วก็ขอบยี่สิบ
อ่า แล้วก็ขอบยี่สิบครับก็เป็นกว้างเก้าเหมือนกันแต่เป็นออฟสิบแปดสายพีทีวีเผื่อเขาชอบอ่า
อ่า off สิบแปด อ่าพีทีวี ไม่ไม่ยื่นมากอ่าแต่ถ้าใครชอบเซตเดิมๆก็บางคันรถเดิมเป็นขอบสิบแปดก็เปลี่ยนสิบแปดได้
ใช่ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
อ่าเป็นบวกสิบสองหรือ อี ที ศูนย์ก็จะยื่นนิดๆอ่า
ครับ อ่า
แล้วก็สวยงามไปอีกคนละแบบนะครับก็แล้วแต่จะเลือกมีสองสีให้เลือกด้วยอย่างถ้าผมเนี่ยสีดำเราเบื่อแล้วเป็นสีเทาแล้วกันมันดูมีลูกเล่นมันดูมองแล้วมันเอ้ย
ครับผม อืม ใช่ มีเงาเงาอ่าถูกต้องพี่
เงาเงาสวยๆอ่าเงาเงาสวยๆ
อ่า
ก็ฝากไว้กับผลิตภัณฑ์ของ Lenso นะครับถ้าใครสนใจเนี่ยจุดเด่นของ Lenso ก็คือซื้อง่ายขายคล่องถ้าเป็นยางเนี่ยก็รับประกันถึงหนึ่งร้อยแปดสิบวัน
ถูกต้องครับ
อ่าซื้อได้นะครับมี dealer ทั่วประเทศหรือถ้าเป็นแม็กเนี่ยอันนี้รับประกันโครงสร้างตลอดอายุการใช้งานนะครับ
ส่วนสีก็จะเป็นสองปี
อ่ารับประกันสีถึงสองปีนะครับก็คือถ้าเกิดใครซื้อไปแล้วมีปัญหาสามารถติดต่อได้ที่
ครับผม
Lenso เขาเคลมง่ายครับไม่จุกจิก
นี่
อ่า
การันตีจากแบ็ควิวครับ
การันตีจาก Black Wheel ที่อยู่กับ Lenso มาตลอด สิบสอง ปีนะครับนี่ <laughs> ฝากสำหรับกลุ่ม
<laughs> โอเค
Black Wheel นะครับถ้าเกิดใครสนใจเข้าร่วมกลุ่มไม่จำเป็นจะต้องขับรถออฟโรดหรือไม่จำเป็นจะต้องมีรถกระบะเป็นรถประเภทใดก็ได้ถ้าเกิดคุณชอบในแนวทางของเราชอบท่องเที่ยวชอบแคมปิ้งหรือตอนนี้เราก็มีการทำกิจกรรมเพื่อสังคมอ่าถ้าสนใจก็กดเข้ามาในลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ
โอเควันนี้ขอบคุณพี่ปังมากครับ
อ่าขอบคุณนะครับพี่ปาขอบคุณครับ
ครับ